ตอนนี้นะคะก็มีปัญหานะคะของหลาย ๆ ช่องเลยนะคะ ที่มีปัญหาตรงที่ว่าไปเช็คตรงการแนะนำโปรไฟล์นะคะ ก็ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีการผิดกฎนะคะ คือไม่ละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็ไปเช็คตรงช่องทางเครื่องมือนะคะ ก็เป็นสีเขียวหมดเลยนะคะ แต่อยู่ๆนะคะ ก็เป็นสีแดงมาเลยนะคะว่าคุณไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะเกิดจากเพราะอะไรคะ ก็เป็นเพราะว่าสมมุติว่าวิดีโออันเนี้ยนะคะ เราได้ยอดวิวมาเยอะนะคะ แล้วทีนี้เราก็รู้แล้วละว่าวิดีโอนี้ผิดกฎ แล้วเราก็ไม่ทำการลบนะคะ พอทีนี้เราปล่อยไว้นะคะ แล้ววิดีโอตัวอื่นก็ยังมีผิดอีกนะคะ โดยที่เราไม่รู้เพราะบางครั้งนะคะ เขาไม่ได้แจ้งมาตรงกล่องข้อความสนับสนุน เราก็ไม่รู้แล้วทีนี้วิดีโอของเราที่ผิดกฎนะคะ ก็สะสมสะสมสะสม ก็เลยทำให้ช่องของเรามีปัญหา เมื่อเรานะคะไม่ไปทำการลบแก้ไขนะคะ แน่นอนว่าช่องของเรานั้น ก็จะทำให้เราไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ ก็ใครที่มีปัญหาหรือว่ารู้ว่าวิดีโอของตัวเองนั้นผิดกฎนะคะ ลบไปเลยค่ะ เพราะถึงเราจะมียอดวิวเยอะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะคะ ใครที่รู้ว่าตัวเองมีปัญหานะคะ ก็คือลบวิดีโอออกนะคะ แก้ไขช่องให้มีปัญหาแล้วค่อยทำวิดีโอใหม่ ๆ เพิ่มมานะคะ